คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องเครื่องมือที่ชื่อว่า ย่อหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมครับให้เรากดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เพิ่มคำถามนะครับ เราก็เลือกประเภทตรงนี้นะครับ เป็นแบบย่อหน้านะครับ เครื่องมือที่เป็นแบบย่อหน้าหมายความว่าในการที่ท่านต้องการจะทำแบบสอบถามหรือแบบทดสอบในการให้เด็ก พิมพ์เป็นพารากราฟยาวๆนะครับ ก็ให้ใช้เครื่องมือนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างนี้นะครับ ให้นักเรียนสรุปใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่าน หน้า 20 อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะหมายความว่า เด็กจะต้องตอบเป็นพารากราฟแบบยาวๆนะครับ เฉลยนะครับ ตรงนี้เราจะให้คะแนนเท่าไหร่เราก็ให้ เช่น สมมติว่าเราจะให้ 10 คะแนนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็ ทำสำเนา อันนี้คือลบ อันนี้คือจำเป็นนะครับ อันนี้ก็ การตรวจสอบการตรวจกลับนะครับ อาจจะเป็น ความยาวนะครับ หรือนิพนธ์ทั่วไปอาจจะเป็นนิพนธ์ทั่วไปนะครับ มีนะครับ หรือไม่มีตรงกับหรือไม่ตรงอะไรประมาณนี้ครับ ตั้งค่าได้นะครับ อันนี้ซึ่งเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ท่านก็ลองไปตั้งดูนะครับ ความยาวจำนวนอักขระสูงสุดนะครับ อาจจะตั้งไว้ว่าให้ตอบได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ ตอบขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ ใส่ตัวเลขครับ เช่นสมมติว่าให้ตอบอย่างน้อย 80 คำนะครับ สัก 30 อะไรแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่าย่อหน้าครับ ลองใช้ดูนะครับ